สิ่งใดที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย มันเป็นอดีตที่จบไปแล้ว มันเป็นของปลอม ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเราจะรับรู้สิ่งใหม่ได้ก็ต้องอาศัยอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
ผมก็จะตีความว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยล้วนแต่เป็นของปลอม ผมก็จะไม่สนใจมัน ก็จะกลับมาอยู่กับลม ทีนี้การทำแบบเนี้ยมันเป็นการปฏิเสธ สิ่งที่อยู่ในใจหรือเปล่า เป็นมันสุดโต่งเกินไปไหมครับ
ปฏิเสธสิ่งที่อยู่ในใจหมายความว่าอะไร
ก็เมื่อใดที่มีความคิดหรือความจำเดิมที่ขึ้นมาในใจอย่างเงี้ย ผมก็จะตีความว่ามันคือของปลอมทั้งหมดเลย
อืม อืม
มันก็จะกลับมาอยู่กับลม
อืม
ก็จะไม่ไปสนใจความคิด ถึงความคิดจะเกิดให้เห็นแต่ก็ไม่ได้สนใจ
อืม
ถ้าในความเห็นอาจารย์คือในในในใจที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังพอจะมีความจริงอยู่บ้างไหมครับ หรือจะเป็นของปลอมทั้งหมดอย่างที่ผมเห็น
ไม่ใช่ความเห็นของอาจารย์เป็นความเห็นของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นหมดทั้งหมดแล้วว่าของพวกนี้เป็นของปลอมเป็นของที่เราปรุงแต่งขึ้นมาอาจารย์ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรกับเราในปัจจุบัน เราลองตอบอาจารย์หน่อยเราบอกว่าความคิดเราเนี่ยอดีตจะปรากฏขึ้นมามันมีผลยังไงกับปัจจุบันของเรา ปัจจุบันขณะนั้นอ่ะมันช่วยอะไรเราได้บ้าง ลองตอบอาจารย์หน่อย
ไม่มีเลยครับ
เออไม่มีอ่ะไม่มีก็แสดงว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันจบไปหรือยัง
จบแล้ว
จบไปแล้วปัจจุบันมันยังเกิดอยู่ไหม
มันยังมีเกิดมาแต่เราไม่ได้สนใจอะครับ เพราะเรารู้ว่าเบื้องหลังมันคือของปลอม
ปัจจุบันยังเกิดอยู่เหรอ
ใช่ครับ มันก็เกิดให้เห็นเรื่อยๆ
คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆอดีตที่จบแล้ว
หมายถึงว่าตอนอยู่กับลมใช่ไหม
ใช่ถูกต้องตอนเรานั่งสมาธิอยู่
อ๋อถ้าตอนอยู่กับลมครับ ไม่ไม่เกิดครับ
อ้าว เออไม่เกิดก็แสดงว่าในขณะนั้นปัจจุบันไม่มีในความคิดนั้นมาเป็นปัจจุบันใช่ไหมมันแค่ปรุงแต่งขึ้นมาจากสิ่งที่มันจบลงไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แล้วดังนั้นเราจำเป็นเราเราคิดว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม
ผมอะคิดว่ามันเป็นของปลอมแน่ๆแล้วแหละ
เออก็ต้องคิดก็ต้องเป็นของปลอมก็ถูกต้องแล้วเพราะอะไรเพราะมันจบไปแล้วไงมันไม่ได้จริงในปัจจุบันแต่มันจริงในอดีตถูกไหม
ครับ
เออปัจจุบันเนี่ยไม่จริงแน่นอนแต่อนาคตไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงเพราะอะไรไม่เที่ยงมันอาจจะจริงในอนาคตก็ได้หรืออาจจะไม่จริงในอนาคตก็ได้แต่ปัจจุบันไม่จริง ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เออนี่ไง เราก็รับรู้แล้วสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสมมุติถูกต้องแล้วก็คือทิ้งมันไปในเมื่อมันไม่จริงจะเก็บไว้ทำไมอ่ะก็ต้องทิ้งไงเพราะเรากำลังเอาของไม่จริงมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันจริงในปัจจุบันแต่เมื่อเรารู้เราเห็นมันแล้วว่ามันไม่จริงเราจึงต้องทิ้งมันไปแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันคือลมหายใจ
ครับ
เออ
แต่ผมอยากจะรู้ตรงนี้หน่อยหนึ่งครับว่า
อืม
ไอ้การอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันทำให้เรา ทิ้งความคิดไปได้เนี่ย มันก็พ้นทุกข์ขึ้นมา คือมันสามารถทำให้เราพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้ แต่ว่า
อืม
มันจะหยุดยั้งการเกิดได้ยังไงอ่ะเพราะทุกครั้งที่เราลืมตาลุกขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นเราต่อไปอ่ะ
อืม
ผมต้องรู้อะไรครับผมถึงจะมั่นใจว่าผมจะไม่เกิดอีก
รู้อริยสัจสี่ไง ก็ปัญหาเราคือเราไม่รู้อริยสัจแล้วมันจะหลุดพ้นได้ยังไงมันก็ยังต้องกลับมาเกิดอยู่การที่เราทิ้งอารมณ์ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปนิพพานในชาตินี้หรือจะไม่กลับมาเกิดอีกมันก็ต้องกลับมาเกิดอีกเพราะวิญญาณยังมีที่ตั้งอยู่ก็คือการที่เรารู้อยู่กับลม เพราะฉะนั้นจะทำยังไงอ่ะก็ต้องทำลายทั้งหมดก็คือทำลายสังโยชน์ออกให้หมดก็คือสิบคือตัณหา ทีนี้เราจะดับตัณหาคือความอยากยังไงอ่ะก็ต้องใช้อริยมรรคมีองค์แปดเราจะใช้มรรคแปดได้ยังไงก็ต้องรู้จักอริยสัจสี่ เราต้องรู้จักว่าทุกข์คืออะไรเหตุในการเกิดขึ้นของมันอ่ะเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วเวลามันดับมันดับไปยังไงเราถึงจะเอามรรคแปดไปดับมันได้คือดับตัวทุกข์ ก็คือตัณหาคือความอยากตัณหาคือทั้งหมด ตัณหาคือสังโยชน์ตัณหาคือเครื่องร้อยลัดสัตว์ให้ผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ถ้าเราไม่รู้อริยสัจเราพิจารณาไม่เป็นว่าทุกอย่างเป็นโทษแต่เรายังมองเห็นทุกอย่างเป็นประโยชน์ก็ยังเกิดอยู่เหมือนเดิมเพราะเรามองไม่เห็นโทษ เมื่อมองไม่เห็นโทษก็มองไม่เห็นทุกข์เมื่อมองไม่เห็นทุกข์ก็ไม่มีอุบายเป็นเครื่องออกจากทุกข์เหล่านั้น มันก็เกิดสิมันจะไม่เกิดได้ยังไงอ่ะใช่หรือเปล่า
อาจารย์มีทำคลิปที่อธิบายเรื่องนี้โดยเฉพาะไว้บ้างไหมครับ
มีทุกคลิปที่อาจารย์อธิบายสอนเรื่องการดับเหตุในการเกิดหมดเลย เราไปดูภาคปฏิบัติในช่อง YouTube อะนะ เรากดเข้าไปใน playlist แล้วก็มันจะมีชื่อตอนว่าภาคปฏิบัติจริงที่บ้านอาจารย์อะ ภาคภาคปฏิบัติจริงที่บ้านแล้วเราก็กดเข้าไปดูตั้งแต่คลิปแรกจนคลิปสุดท้ายอะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นเองว่า วิธีการพิจารณาให้ไม่เกิดทำยังไง อาจารย์สอนตามลำดับไว้หมดเลยเรานั่งไล่ฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเข้าใจเอง
ครับผม
เออ
เพราะผมผมเห็นว่า ต่อให้ผมไปอ่านมาเองอย่างเงี้ยแล้วผมก็ตีความเอาเองด้วยความเห็นผิดที่มีอยู่มันตีมันก็จะตีความผิดไปตามความเห็นผมอะ ผมเลยต้องอาศัยความเห็นของผู้เห็นถูก
คือเวลา เวลาเวลาเราศึกษาพระสูตรเนี่ยหรือศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าวิธีการศึกษาคืออย่าเพิ่งไป
อธิบาย
อย่าเพิ่งไปกำหนดกฎเกณฑ์มันว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างมันต้องเป็นอย่างนั้นในขณะที่กำลังอ่านสมมติเราอ่านพระสูตรเดียวเราตีความพระสูตรเลย อันนี้ใช้ไม่ได้วิธีการศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าคืออ่านไปให้จบเลย ไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปลังเลเก็บไว้เป็นประเด็นอย่าเพิ่งรับรองอย่าเพิ่งคัดค้านเพราะเรายังอ่านไม่จบ เราศึกษาไปจนกว่าจะอ่านจบทั้งหมดทีนี้แหละเวลาเราอ่านอีกรอบหนึ่งเราจะเริ่มวิเคราะห์พินิจพิจารณาได้เพราะอะไรเริ่มมีหลักธรรม ถ้ายังไม่มั่นใจอ่านรอบที่สองใหม่ให้จบยังไม่ต้องวิเคราะห์อะไรทั้งนั้นอ่านไปอย่างเดียว อ่านไปปัญหาของคนที่ เกิดปัญหาของความลังเลสงสัยเพราะอะไรเพราะอ่านเพียงพระสูตรเดียวสงสัยเลยได้ยินได้ฟังเพียงประโยคเดียวสงสัยเลยโดยไม่เคยรู้ มวลรวมทั้งหมดของคำสอนพระพุทธเจ้า อืมถ้าเรารู้มวลรวมทั้งหมดของคำสอนพระพุทธเจ้าเราอาจจะไม่สงสัยอีกเลยก็ได้แต่นี่เรายังไม่รู้ทั้งหมดถ้าเรารู้ทั้งหมดเนี่ยข้อสงสัยมันจะน้อยลง เวลาวิเคราะห์พินิจพิจารณาเราจะสามารถเอาบทธรรมหมวดอื่นเนี่ย มาเทียบเคียงกับความสงสัยของเราได้จนมันจะหมดความสงสัยได้แต่ปัญหาคือเราเอาหลักธรรมหรือหลักวินัยหมวดอื่นมาเทียบเคียง ในสิ่งที่เรากำลังสงสัยไม่ได้เพราะเรายังไม่มีความรู้มันก็ไม่แปลกใจที่มันจะไปตีความแบบความเห็นของตัวเอง อืมเพราะมันยังไม่รู้ทั้งหมด วิธีการคือศึกษาไปก่อน ศึกษาไปเรื่อยตั้งใจในการทำความเพียรในการอ่านในการศึกษาไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ค่อยกลับมาสงสัยใหม่ค่อยกลับมาพิจารณาอีกทีละตัวทีละตัวที่เป็นประเด็นไว้ตั้งประเด็นไว้ก่อน
ถ้าเราสามารถเห็นถูกตามที่พระองค์แสดงเรื่องอริยสัจและปฏิจจสมุปเนี่ยจะเป็นหลักฐานยืนยันให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่เกิดได้แน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ดิเรารู้ด้วยตัวเองอะมันเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนอะเรารู้ชัดเลยอะว่ามันใช่ เหมือนคนบอกว่าเป็นกินเผ็ดอย่างเงี้ยมันเผ็ดยังไงเราไม่เคยกินเราก็ไม่รู้อะจนเรากินเข้าไปแล้วเราก็จะรู้ว่าเผ็ดแบบนี้ ต้องให้ใครมาเป็นพยานว่าพริกเผ็ดจริงก็ไม่ต้องแล้วเพราะเรารับรู้เองแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็นขึ้นมาจ้าขึ้นมาในใจเป็นสักขีพยานแก่ตนนั่นแหละว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นสัจจะความจริงของโลกไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปจากอย่างอื่นได้
งั้นในที่ความเห็นที่ว่าเราเราเนี่ยรู้อริยสัจแล้วเรารู้ปฏิจจะแล้วแต่เราก็ยังทุกข์อยู่ก็แปลว่าเราเห็นผิด
ไม่ใช่เห็นผิด เราเห็นถูกแต่เราปฏิบัติไม่ได้เราละไม่ได้ คือเราต้องดูว่าความเห็นผิดของเราเนี่ยมันเป็นความเห็นผิดระดับไหนอย่างบางคนเนี่ยมีความเห็นถูกต้องในอริยสัจสี่แต่ยังไม่มีญาณหยั่งรู้ในอริยสัจสี่ เออเพราะคนที่มีญาณหยั่งรู้ในอริยสัจสี่เนี่ยคือต้องเป็นโสดาบันก็คือถอนสังโยชน์สามข้อแรกได้แล้วเขาจึงมีญาณหยั่งรู้ในอริยสัจได้เขาจะไม่มีความเห็นผิดอีกต่อไปแต่ปุถุชนเนี่ยยังมีความเห็นผิดบ้างยังมีความเห็นถูกบ้างปะปนกันไปมันยังไม่บริบูรณ์สมบูรณ์คนที่มีความเห็นถูกต้องอย่างบริบูรณ์สมบูรณ์คือโสดาบันขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยยังมีความเห็นผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องปกติแต่เรากำลังเดินสู่ความเห็นถูกต้องด้วยการพยายามนำหลักคำสอนหรือความเห็นที่ถูกต้องของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาให้เราพินิจพิจารณาตามเดินตามความเห็นที่พระองค์วางแนววางแถวไว้เราจะได้ไม่มีความเห็นผิดจากนี้ เพราะอะไรเพราะเรายังมีความเห็นผิด ของเราเองอยู่ได้แต่ถ้าเราเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาเดินตามทางตามแนวตามแถวเราจะไม่มีความเห็นผิดแม้เราจะยังมีความสงสัยอยู่บ้าง ก็ตามแต่ถ้าเราเดินตามแนวตามแถวเนี้ยวันหนึ่งเราจะเดินความเห็นถูกต้องได้แต่ถ้าเราไม่ยอมเอาหลักคำพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติตามเราก็จะเดินผิดบ้างถูกบ้างสเปะสปะสุดท้ายก็นำไปสู่ความเห็นผิดเต็มตัว
ครับผม
เออ